ตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างราวกันตกที่มีรูปแบบไปในลักษณะนี้นะคือเนี้ยมันจะมีขีดขึ้นกับขีดลงแบบนี้ และตรงกลางเนี้ยจะเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมอะไรทำนองนี้นะ ตอนนี้ผมก็มีราวกันตกเรียบร้อยแล้วแหละ แต่รูปแบบยังไม่ใช่ตามรูปแบบที่เราต้องการ ที่เราต้องเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือตัวเส้นลูกกรงตรงกลางบริเวณนี้ ซึ่งใน archicad มันก็คือ Baluster การตั้งค่าด้านในซี่ลูกกรงตรงกลาง มันจะเป็นส่วน Baluster ตรงนี้แหละที่เราต้องมาเปลี่ยนแปลงกัน ก็ให้กลับมาที่แปลนแล้วใช้เส้น 2D line ต่างๆ ในการวาดรูปแบบราวกันตกตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็น line circle polyline ก็ให้วาดเป็นไปในรูปแบบตามที่เราต้องการ ในที่นี้ผมก็ได้วาดออกมาเป็นราวกันตกสูง 90 เซน และด้านบนกับด้านล่างให้เว้นระยะมา 10 เซน ช่วงระยะ 70 เซนตรงนี้แหละ เราจะมีตัวลูกกรงราวกันตกในลักษณะรูปแบบนี้นะครับ เมื่อวาดรูปแบบราวกันตกด้วยเส้น 2D line เรียบร้อยแล้ว เราก็มาสร้างโมเดลกัน สมมุติราวกันตกนี้เป็นลูกกรงราวกันตกใช้เหล็กกลม 4 มิลลิเมตร ผมก็มาเลือกใช้คำสั่ง Beam Tool เลือกรูปแบบการสร้างเป็นหน้าตัดวงกลม วัสดุก็เป็น Metal Steel Structural ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เซตเป็น0ไว้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไว้กำหนดขนาดหน้าตัดของเหล็กนะ ก็อย่างที่เกริ่นไว้ใช้เป็นเหล็กกลมหน้าตัด 4 มิล เราก็พิมพ์ไป 4 มิล 0.004 เสร็จแล้วเราก็เริ่มสร้างจากตรงบริเวณที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อน ก็กด Space Bar ค้างนะ แล้วมาแตะที่เส้นสี่เหลี่ยมที่เราได้วาดไว้ มันก็จะวิ่งวนรอบเส้นสี่เหลี่ยมที่เราได้วาดขึ้นมา แล้วเราก็มาทำอีก 2 จุดที่เหลือก็คือบนกับล่าง กด Space Bar ค้าง ตรงนี้ถ้ากด Space Bar ค้างแล้วมาแตะเราต้องระวังนิดนึง คือถ้าเรามาแตะด้านบนเกินไปเนี่ย มันก็จะเป็นการวิ่งในลักษณะรูปแบบอะไรประมาณนี้นะ หรือถ้ามาแตะด้านล่างเกินไป มันก็จะเป็นลักษณะวิ่งวนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการแตะเราต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง ให้แตะแล้วดู preview ว่ามันวิ่งเฉพาะตรงแนวที่เราต้องการนะ แล้วก็มาทำด้านล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลองลากครอบทั้งหมดกด F5 เพื่อดูผลลัพธ์ที่ได้ อันนี้ก็คือรูปแบบลูกกรงที่เราวาดไว้ ซึ่งมันยังวางนอนอยู่ เราต้อง rotate ให้มันวางในแนวตั้ง แต่ก่อนที่จะวางในแนวตั้งเนี่ย ผมอยากให้แปลงพวกนี้เป็นวัตถุ morph ก่อน เพราะมันจะได้สามารถ rotate ในแนวตั้งได้ ก็เลือกทั้งหมด คลิกขวา Convert Selection to Morph กดโอเค จากนั้นก็เลือกทั้งหมดแบบนี้เหมือนเดิมแหละ แล้วคลิกขวา Boolean Operation เลือก Union เพื่อที่ว่าเวลาเราจัดการอะไรเนี่ย มันจะได้จัดการเป็นชิ้นเดียว สังเกตดูนะผมคลิก เนี่ยมันจะเลือกทั้งหมดให้เลย คือมันเป็นชิ้นเดียวมันรวมกันเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาที่แปลนเช่นเดิม แล้วสร้างรูปตัด ตัดเพื่อมองเป็นรูปด้านของตัวลูกกรงตัวนี้เลยนะ ถ้ารู้สึกว่ามันใกล้ชิดมันแน่นอะไรเกินไปก็คลิกรูปตัด แล้วจิ้มจุด node ตรงนี้ เลือกตัวนี้นะ move ขึ้น แล้วก็ move ลง เป็นไปในลักษณะนี้แล้วคลิกขวา Open ได้เลยซูมไปที่ตัวเหล็กของเรา จากนั้นเนี่ยเราก็ rotate เลยนะครับ Ctrl E จิ้มจุดที่ 1 จิ้มจุดที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 rotate มันขึ้นมา เรียบร้อย ตอนนี้เหล็กของเราก็ตั้งขึ้นแล้วนะ กลับมาที่แปลน เหล็กของเราตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้ว อยากให้ move ออกมาทางด้านข้างนะ จากนั้นให้เราทำการเซฟเป็นเสาราวกันตก ก็หลังจากเลือกทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็มาที่ไฟล์ Library Object Save Selection as เลือกเป็น Railing Post เราอาจจะสร้างอีกโฟลเดอร์สำหรับจัดเก็บโดยเฉพาะก็ได้ ตั้งชื่อว่า Railing Post เพื่อสำหรับจัดเก็บราวกันตกที่เราสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะกด Create มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ Railing Post สังเกตจากตรงนี้ แล้วเราก็ตั้งชื่อให้กับมันไปนะครับ Baluster 01 เป็นต้น กด Save ได้เลย แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้เราก็ไม่ต้องสนใจกดโอเคไปได้เลย กลับไปที่ 3D แล้วเลือกราวกันตกของเราอีกครั้ง เข้าไปตั้งค่าที่ด้านใน เลือกหัวข้อ Baluster มาที่ Baluster Setting เลือกเป็น Baluster 01 ที่เราได้สร้างขึ้น นี่ครับ ลูกกรง Baluster ก็จะเป็นรูปแบบที่เราได้สร้างขึ้นมา แต่ทีนี้มันยังหันไม่ถูกทิศทาง ทิศทางที่เราต้องการก็คือ ให้มันหมุนมา 90 องศาโชว์เป็นรูปด้านนะ กลับมาที่แปลน ผมอยากให้ Copy ออกมาอีกชุดหนึ่ง แล้วเราก็ลากครอบทั้งหมดเช่นเดิม คราวนี้เรา rotate มันในแปลนนะ จับหมุน 90 องศานะครับ ในลักษณะนี้ คราวนี้เราเซฟใหม่อีกครั้งหนึ่ง Save Selection as Railing Post ก็มาที่โฟลเดอร์ Railing Post ของเรา ตั้งชื่อเป็น Baluster 02 กด Save กดโอเค มาที่ 3D ตัวราวกันตกของเราอีกครั้ง Baluster 01 เราก็เปลี่ยนเป็น Baluster 02 มันจะออกมาเป็นในลักษณะนี้คือหันเป็นรูปด้านถูกต้องแล้วแหละ แต่ทีนี้มันอยู่สูงเกินไป เราต้องจัดการให้ตรงจุดนี้มาอยู่ที่ตรงจุดนี้นะ เราก็มาที่ตัวราวกันตกของเรา แล้วสร้างรูปตัดขึ้นมา 1 รูป และรูปตัดเราเนี้ยเราก็คลิก horizontal length เป็นรูปแบบที่ 2กำหนดว่าให้มองได้ถึงแค่ไหนนะ แล้วเราก็ open เรามาวัดกันดูว่าไอ้ที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยมันสูงขึ้นมาเท่าไหร่นะ ผมก็ใช้เส้น guideline เข้าช่วย ให้ snap จุดที่ 1 กับจุดที่ 2 ก็คือกึ่งกลางไอ้ตัวราวกันตกด้านล่างตรงเส้นตรงนี้นะ แล้วผมเริ่มวัดได้เลย ผมก็วัดเรียบร้อยแล้ว มันบอกว่ามันอยู่สูงขึ้นมา 40 เซน ฉะนั้นเราต้องกดให้มันต่ำลงมาอีก 40 เซน ก็เลือกราวกันตก ตั้งค่าด้านใน ตรงช่อง baluster ตรงช่องนี้เนี่ย เราก็ตั้งค่าเป็นลบ 0.4 กดโอเคนี่ครับ มันก็จัดการให้เราเรียบร้อยแล้วนะ และในผลลัพธ์ใน 3D มันก็จะเปลี่ยนแปลงให้เราอีกเช่นเดียวกัน และถ้าซูมออกในบางจุดเนี่ย เราอาจจะเห็นผลลัพธ์แบบนี้นะ ตัว baluster เนี่ยมันก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ inner post ซึ่งมีอยู่หลายจุดด้วยกัน ผมหมุนมุมอื่นๆให้ดูก็จะเห็นว่า baluster เนี่ยอยู่ตำแหน่ง inner post นะ วิธีแก้ไขทำแบบนี้นะครับ ก็คลิกไปตั้งค่าด้านใน ในหัวข้อ Baluster เช่นเดิม ให้เรามาตั้งค่าการเว้นระยะขอบด้านซ้ายและขอบด้านขวานะ เช่นผมเว้นระยะขอบด้านซ้ายกับขอบด้านขวาด้านละ 5 เซน ตอนนี้ผมก็เว้นระยะขอบด้านซ้ายกับขอบด้านขวาด้านละ 5 เซนเรียบร้อยแล้ว ส่วนระยะระหว่าง baluster แต่ละตัวก็เท่าเดิมคือ 20 เซน เราก็จะสังเกตเห็นว่าตัว baluster ของเรามันก็จะเว้นระยะห่างจากตัว inner post ออกมาข้างละ 5 เซนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าเราวัดระยะดูมันก็จะข้างละ 5 เซนเลย ตอนนี้ตัว baluster ของเราก็จะเว้นระยะอย่างน้อย 5 เซนตามที่เราได้ตั้งค่าแล้วนะครับ มาดูมุมนี้บ้าง มุมนี้ก็จะเว้นระยะเช่นเดียวกัน และรูปแบบการจัดเรียงเพื่อนๆต้องการให้เป็นรูปแบบไหน ก็ลองคลิกเลือกเอา 1 2 3 4 ด้านล่างนี้ด้วยนะ ซึ่งทั่วไปผมจะใช้อันที่ 2 กับอันที่ 3 นะ ลองดูอันที่ 3 ดูบ้าง นี่ครับ baluster มันก็จะไม่อยู่ในตำแหน่ง inner post เรียบร้อยแล้ว และการจัดเรียงเนี้ยก็จะเป็นไปตามรูปแบบที่เราเลือกนะครับ ก็ดูเอาว่าชอบรูปแบบไหนนะ